แรงจูงใจไม่ได้สร้างความพยายาม แต่ความพยายามต่างหากที่สร้างแรงจูงใจการวิจัยชี้ การศึกษาด้านสมองล่าสุดเช่นงานของ Salamone และคณะในปี สองพันสิบหก และ Westbrook และคณะในปี สองพันยี่สิบ พบว่าโดปามีนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอยากทำบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น แต่จะหลั่งออกมาเมื่อเราลงมือทำจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเราทำสิ่งที่มีเป้าหมายหรือท้าทายซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการเริ่มต้นเพียงก้าวเล็กๆนะคะ เป็นการกระตุ้นโดปามีนค่ะ ทำให้สมองของเรานะคะ มีกำลังใจและความพยายามที่จะก้าวต่อไป ในทางชีววิทยานะคะ สมองของเราค่ะ มีกลไกที่เรียกว่า dopamine feedback loop นะคะ หรือว่าวงจรป้อนกลับของโดปามีน เมื่อเราลงมือทำบางอย่างและเห็นผล แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามนะคะ สมองจะจดจำความสำเร็จนั้น และหลั่งโดปามีนเพิ่มเติมทำให้รู้สึกอยากทำต่อไปอีกการวิจัยของคิมและคณะในปี สองพันสิบห้า แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือทำกิจกรรมเล็กๆนะคะ เช่นจัดโต๊ะ เขียน checklist หรือออกกำลังกายเบาๆ สามารถเพิ่มระดับโดปามีนในสมองส่วน striatum ซึ่งเกี่ยวข้องกับแรงจูงใจและการตัดสินใจได้อย่างมีนัยสำคัญ นี่จึงอธิบายได้ว่าทำไมบางทีเมื่อเราเริ่มทำงานเพียง ห้า นาทีแรก แล้วกลับรู้สึกอยากทำต่อไปอีกเรื่อยๆเพราะความพยายามนั้นคือจุดเริ่มต้นของแรงจูงใจที่แท้จริง ดังนั้นนะคะ ลงมือทำก่อนค่ะ แล้วแรงจูงใจจะตามมาเองค่ะ